สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายน้องหมาให้ดูเนาะ นี่คือน้องของลูกของน้องสวยนะครับผม นี่มีทั้งหมดเก้าตัวนะครับ มีทั้งหมดเก้าตัวจะให้ดูนะครับผม แต่ยังไม่ไม่ได้รู้ว่าตัวไหนตัวผู้บ้างนะครับตอนนี้เรายัง ยัง ยังไม่กล้าจับน้องสักเท่าไหร่นะครับผม นี่ให้ดูนะครับผมมีทั้งหมดเก้าตัวนะเพื่อนๆนู้นนอนอยู่ตรงนู้นก็มี นะครับนี่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แปดตัวนะครับ สวยไหมเพื่อนๆสวยไหมอันนี้น้องได้น้องน้องคลอดตั้งแต่วันที่ห้านะครับผม น้องคลอดวันที่ห้านะครับ น้องคลอดวันที่ห้านะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ สิบ สิบสี่เนาะวันนี้วันที่สิบสี่ ก็ได้ ได้กี่วันได้เก้าวัน ได้เก้าวันนะครับน้องคลอดได้เก้าวันแล้วนะครับเนี่ย ดูความน่ารักของน้องๆนะครับพี่ๆความน่ารักของน้องๆนะครับใครสนใจอยากได้ ก็ประมาณอีกเดือนสองเดือนนะครับถึงจะถึงจะอันนี้เนาะ ถึงจะหย่านมนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าจะสองเดือนหรือเปล่า นะครับอันนี้จะเป็นคอกแรกนะคอกแรกของของน้องสวยนะครับนี่คือแม่เข้ามาแล้วนะครับ นี่แม่เขา น้องสวยนะครับ หมาพันธุ์ไทยนะเพื่อนๆหมาพันธุ์ไทยนะครับ นี่เห็นไหมเขามาให้ลูกนมลูกนะครับ น้องสวยก็จะมาให้นมลูกนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม เขาจะมาคลอดอยู่ตรงนี้เลย นี่จะมาคลอดอยู่แถวนี้นะครับ นี่ อันนี้น้องสวยนะครับสวย สวยเอ้ย เขามาให้นมลูกเขานะครับพอได้กินนมเขาก็จะเงียบนะครับ เขาได้กินนมแล้วเขาก็จะเงียบนะเพื่อนๆนะ นี่ เขาได้กินนมแล้วก็จะเงียบนะครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียอ๋อตัวนี้ไหนดูสิ เออตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับโอ้สีดำนี่ตัวผู้นะครับ นี่นี่เพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นี่สวยน่ารักน่ารักอ่ะไปไปหาแม่ เออไปกินนมแล้วเร็วไม่ต้องร้องไป นี่ตัวนี้ตัวขาว นี่ขาวหาง ขาวหางกุดเพื่อนๆเนี่ยผมจะเอาไว้นะตัวขาวหางกุดตัวเนี้ย สงสัยไม่รู้ตัวเมียหรือตัวผู้ นี่วิ่งออกมานี่นะ <laughs> นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ อยู่ด้วยกันเนาะทั้งหมดเก้าตัวนะครับอยู่ตรงนี้เนาะ น้องๆอยู่เก้าตัวทั้งหมดเก้าตัวนะครับ น้องๆเก้าตัวนะครับน้องๆเก้าตัว สวย อันนี้แม่เขานะครับอันนี้น้องสวยเนาะ เราก็จะจับเขาได้นะครับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของเขานะครับ เขาไม่ดุร้ายนะเพื่อนๆนะเขาไม่ดุร้ายนะครับนอกจากว่าคนแปลกหน้าเข้ามานะครับคนแปลกหน้าเข้ามาต้องเรียกเจ้าของบ้านก่อนนะครับเพื่อนๆต้องเรียกเจ้าของบ้านก่อนโอ้เดี๋ยวลูกจะไปนอนทับลูกให้ยังลูก เอออย่าไปนอนทับสิ เออมานี่มานี่มาฝั่งนี้ เออ ไป ลูกเขาจะกินนมเนาะเออไป อืม ลูกเขาจะกินนมนะเพื่อนๆนะ เออนั่นนอนลงมาสวยนอนลงมาสวยมานี่ สวยมานี่ มาพ่อเร็ว อืมนอนลงเออนอนลงเดี๋ยวพ่อเอาอาหารมาให้เดี๋ยวพ่อเอาข้าวมาให้เด้อ เดี๋ยวพ่อเอาข้าวมาให้นะคะ อืม ดูไม่รู้ถูกอะไรมั้งก็ไม่รู้นี่ อะไรนี่ดำๆนี่ โอ้เดี๋ยวค่อยล้างออก เดี๋ยวให้ลูกโตก่อนค่อยล้างออกเนาะ ให้ลูกแข็งแรงก่อน นี่นะครับเพื่อนๆอันจะเป็นน้องหมาเนาะเดี๋ยวจะไปถ่ายฝั่งนู้นให้ดูเนาะถ่ายฝั่งนู้นให้ดูนะครับ นี่ อันนี้เราก็จะมาฝั่งนี้นะครับนี่น้องๆกำลังกินนมอยู่ครับแม่เขากำลังให้กินนมอยู่ อะไรน้องสวยลูก น้องสวยให้ลูกกินนมเนาะ นี่อันนี้คือน้องสวยนะครับ คือเขาจะอยู่มุมนี้นะเพื่อนๆนะฝนตกก็กลัวอยู่กลัวฝนตกแล้วแบบ จะเปียกน้ำเนาะเพื่อนๆกลัวเขาเปียกน้ำ เดี๋ยวจะได้ย้าย เดี๋ยวก็คงจะได้ย้ายฮะคงจะได้ย้ายเขาออกจากตรงนี้เนาะ คงจะได้ย้ายออกจากตรงนี้ไปหาที่ที่นอนให้เขาใหม่ นะครับ หาที่นอนให้เขาใหม่ นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้น้องหมาเนาะไปเลี้ยงนะครับผมคนที่รักหมาจริงๆนะเพื่อนๆนะคนที่รักน้องหมาจริงๆนะครับผม ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยเนาะ นี่แหละติดต่อตาม ตามนี้เลยนะเพื่อนๆนะตามช่อง YouTube นี้เลยนะครับผม ทักมานะครับทักมาว่าอยากได้นะครับผม แล้วก็ คุยกันนะครับคุยกันนะครับผม อยากได้ก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับว่า มาเอายังไงนะครับผมอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม นี่น้องหมาน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งหมดเก้าตัวนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นคอกแรกนะครับคอกแรกของน้องนะครับ คอกแรกของน้องมีทั้งหมดเก้าตัวนะครับมีแต่ตัวที่สวยนะครับคอกนี้น้องหมาสวยมากนะครับน้องหมาสวยมากเพื่อนๆดู นี่ให้ดู เขากำลังกินนมแม่เขา สวยมีตัวเดือมีตัวตัวที่สวยรู้สึกว่าตัวผู้จะเยอะนะเพื่อนๆนะตัวผู้จะเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้ได้กินหรือเปล่า นี่ตัวนี้นอนอยู่นี่ก็มี นี่ต้องใส่จะกินนมแม่นะ นะครับ โอ้ได้กินไหมล่ะลูกได้กินไหม เออได้กินอยู่ได้กินอยู่โอ้อย่าดีดสิ มาสวยอย่าดีดลูก นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูเนาะ ให้ดูนะครับดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆความน่ารักของ ของน้องๆนะครับความน่ารักของน้องๆนะครับผม ความน่ารักของน้องๆน้องหมานะครับน้องหมาน่ารักน่ารัก นี่คอกนี้ทั้งหมดเก้าตัวนะเพื่อนๆนะ เก้าตัวนะครับ ทีแรกออกครั้งแรกนึกว่าออกหกตัวนะครับทีแรกเห็นหกตัว พอตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเอ้าเก้าตัว ตกใจเลยว่าเอ้าป๊าดออกลูกตั้งเก้าตัว ออกมาได้ไงออกมาเยอะขนาดนั้น เก้าตัวแม่มารนะหมานมาก <laughs> โอ้โหแย่งกันกินนมแล้วเพื่อนๆแย่งกันกินนมนะเดี๋ยวผมจะไปต้มข้าวให้เขานะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปต้มข้าวให้น้องเนาะ ต้มไว้แล้วแหละแล้วจะไปอ่าไปทำอ่าอันนี้ให้เขานะครับผม โอเคเพื่อนๆยังไงก็ฝากช่องพรพระคือ ชาแนลด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์นะครับกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่ง อ่าแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนดูกันอีกนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ